กับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพ้อกับนุชน้อยนำโชคอีกแล้วเนาะค่ะมื้อนี้นุชน้อยนำโชคก็ได้เดินทางไปติดตามเรื่องราวความฝันของน้าแดงค่ะท่านผู้ชมน้าแดงนี่เพิ่นก็ไปนอนเฝ้าภรรยาเพิ่นเนาะค่ะเฝ้าเมียเพิ่นอยู่โรงบาลค่ะท่านผู้ชม11มื้อค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นเมื่อยเพิ่นกลับมาพักอยู่บ้านค่ะท่านผู้ชม มานอนบ้านมาฝันค่ะท่านผู้ชม เพิ่นว่าฝันรอบนี้เพิ่นให้แนวทางตัวเลขมาค่ะท่านผู้ชม ตัวเลขความฝันของน้าแดงรอบนี้สิเป็นตัวใด ก่อนสิไปติดตามรับชมรับฟังก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่สิบ่พลาดแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันดีๆเด็ดๆเนาะค่ะเนาะค่ะก็เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของน้าแดงพร้อมๆกันค่ะ ไปค่ะ
สวัสดีค่ะน้าแดงค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะน้าแดงสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน
ค่ะมื้อนี้ก็ได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของน้าแดงเนาะค่ะ เพิ่นฝันอีกค่ะ เรื่องราวความฝันของน้าแดงเพิ่นสิฝันจังไดกะ เล่าเรื่องความฝันของน้าแดงให้ท่านผู้ชมทางบ้านฟังไหมคะ
จังสินะครับเด้อเดี๋ยวบ่อยฟัง ผมก็
ค่ะ
ไปเล่นน้ำคนป่วยไปนอนอยู่โรงพยาบาลสองโรงพยาบาลน่ะน้ำยืนกับไอ้เดชอุดม
ค่ะ
แล้วบัดที่นี่ ผมเมื่อยผมกลับมาบ้านผมคิดฮอดบ้านฮอดซอง ก็เลยว่ากลับมา บ้านเฮานี่ล่ะ นอนอยู่โรงพยาบาลน่ะย่างผ่านออกมาสูบยาออกมาสูบยาอยู่หน้าโรงพยาบาลน่ะแล้วเพิ่นบ่ให้สูบอยู่ในโรงพยาบาลน่ะต้องออกมาสูบแล้วยกมือไหว้ยกมือไหว้พระ อยู่
ค่ะ
เพิ่นสิมีอยู่ยกมือไหว้พระแล้วบัดนี้ผมมาฝันว่าสาธุเด้อผมให้ผมเศร้าแน่เด้อให้ผมเศร้าแน่ขออนุญาตเพิ่น ผมมานอนอยู่เฮียนผมฝัน ตะขาบขึ้นเฮียนตะขาบขึ้นผมเฮียนหลังเฮียนหลังเฮียนผมที่ว่ากลับมานอนบ้านนี่
ค่ะ
ตะขาบขึ้นสองตัว ตะขาบตัวใหญ่ๆเลยถ้าผมมือเฮาเนี่ย
ค่ะ
ขึ้นข้างผมเลยถ้ามันบ่ตอดบ่หยังดอก ขึ้นข้างผม
ค่ะ
ขึ้นข้างไปที่ห้วยมันเป็นหยังซั่นดอกก็เลยเอามือคุมไว้
ค่ะ
บัดที่นี่ อันเจ้าของอันซาวผ้ายันผ้ายันสีแดงๆอ่ะ
ค่ะ
ก็เลยเอาคุมไว้ เอาคุมตะขาบนั้นไว้มันก็อยู่ซื่อๆ
อืม
เฮาคิดว่าเฮาสิตีจังได ตีตัวเลข
ตะขาบสองตัวเนาะ
แม่นตะขาบสองตัวครับตัวบ่ทบมือนี่ละ ตัวซ้ำนี่เลยไปแล่นขึ้นมามันสิกัดมันก็บ่กัดเด้ ก็เลยอันเจ้าของก็เลยเศร้าอันมีฮอดมีดฮอดหยังเนาะอันเจ้าของก็เลยเศร้าอันเอาผ้าแดงอันผ้าย่านข่อยพื้นน้อยๆ
อืม
พื้นก็คือของหลวงพ่อนะ
ค่ะ
เอาปกไว้ปกไว้ก็อยู่เลยบัดนี้
เพิ่นบ่แล่นออก
บ่แล่น
บ
เลย
บ่หยัง
่ออกนะเฮาสิคิดว่าจังไดวะพอเขาบ่เข้าใจเด้
บ้านพายันนั่นมีตัวเลขบ่
อัน ห้วย จักมันมีแต่ภาษาขอม
อืมบ่แปลว่าบ่มีเลขเนาะ
มันมีแต่ภาษาขอมอะ บ่มีเลขเลย มีแต่ภาษาขอม พาตัวนี้มาไอ้พาตัวนี้มาจากไอ้พวกน่ะปู่คุณ
หรือว่าเอาอายุน้าแดงบ่เพราะว่าขึ้นโตน้าแดง
มีแต่ปู่คุณ
ค่ะ
เฮาก็ต้องตะขาบมันสองตัวมันก็ต้องมีเลขสองนำเนาะ
เออตั้งแต่ขาไปขึ้นมันสิตอดข่อยอ่ะ
ค่ะ
เพราะว่าข่อยมาจากโรงพยาบาลเนาะข่อยมานอนข่อยเมื่อยแล้วข่อยลามาจากคุณ
ค่ะ
ข่อยลามาจากเดชอุดม
น้าแดงอายุเท่าใดน้อค่ะ
ก็หาหนึ่งสัวก็ฮู้อยู่ตัว
51เนาะ
51
เออ
51เฮาก็ต้องเอาตะขาบใส่น้ำที่มันสองตัวเลยตะขาบ
บ่ฮู้285บ่
51กะ2
285บ่จังได๋
251บ่
บ่ฮู้จักแล้วข่อยก็บ่เคยเล่นแล้วนี่นะ แต่ข่อยบอกตรงๆข่อยบอกตรงๆเลยข่อยฝันมานี่ข่อยบอกเลย
ค่ะ
อัน บ่ข่อย แนวย่างกายย่างกายอันโรงพยาบาลเนาะอันไอ้พระพุทธเจ้าเพิ่นใจที่ว่าประดิษฐานอยู่เนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ยกมือไหว้ย่างยกมือไหว้ให้ผมเซาแหน่เด้อให้ผมเซาแหน่เด้อย่างออกไปสูบยา
ค่ะ
กลับเข้ามาก็ยกมือไหว้ เขาผมแหน่11มื้อ ผมอยู่โรงพยาบาล11มื้อ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ผมเพิ่งกลับมา
ค่ะ
ค่ะ
ผมก็มาพักผ่อนเพราะว่าหยังเพราะว่าไอ้ร่างกายผม
เพีย
มันเพลียมันบ่ไหว
ค่ะ
กลับมามาฝัน มานอนเฮียนเนี่ยเมื่อคืนนี่ได้นอนเฮียนว่ามันได้ขึ้นสวรรค์
อืม
อู้ยว่ามันได้ขึ้นสวรรค์อุ่นหลาย นอนอยู่บนมันเย็นเด้
ค่ะ ค่ะ
เย็นกระดูกกระเดี่ยวเจ็บเบิดนี่ ไปเขาไปอาบน้ำเขาไปอาบน้ำในห้องน้ำเนี่ยว่ามันเกือบซักตายพุ่นน่ะ
หนาวหลาย
ค่ะ
เออหนาวหลายสั่นโดดๆๆๆอยู่ก็เลยว่า โอ้ย มาก็ใส่ผ้าขาสั้นแล้วก็เข้าไปนอนสึกผ้าห่มเฮา ฮ้อนขึ้นฮ้อนขึ้นอุ่นอุ่นขึ้นเนาะนะคนเฮามันสั่นแล้วอุ่นเนาะ อู้ยมันมาฝันบาด จักฝันยามใดดอกบ่ฮู้ดอกว่าเมื่อยแล้วมาฮ้อนบาดว่ามันได้ขึ้นสวรรค์ยังวะ
ค่ะ
โอ้ยมานอนมันตะขาบขึ้นมาไหม ตะขาบมาหาเจ้าของนี่สองข้างนี่ขึ้นคนละข้างเลยตัวบักใหญ่ตัวปกมือนี่
ย่านบ่ เขาบ่มีเนาะ
มันสิกัดก็บ่กัดสิตอดก็บ่ตอดนี่
หรือว่าสิเป็นอายุ ของน้าแดงเนาะ บ้านนี้ตะขาบก็สองโตเนาะ
ก็บ่แน่ก็อาจจะเกี่ยวแก่กับอายุหรือว่าบ้านเลขที่ของน้าแดง
นี่
บ้าน
ห้องบอกอีหลาห้องบอกอีหลาเมื่อเช้านี่กูฝันเห็นตะขาบสองตัวซะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ไม่บอกอีหลาอยู่ไอ้ตัว
บ้านนี้บ้านเลขที่ของน้าแดง
ก็141นี่แหละ
141เนาะ
เออ
อายุก็
51 ปี
ไล่ๆกันเนาะอายุ 51ปี
ค่ะอายุ 51ปีเนาะ
หรือว่าสิเอา251ก็ได้เนาะ
ค่ะ
เพราะว่าตะขาบมันน่ะสองตัวเนาะ
ตะขาบสองโต ค่ะ
เอาสองหาร
เออแต่ว่าตะขาบตัวใหญ่เด้
หนึ่งก็ได้ ค่ะ
มันกับมันสิกัดเฮากับบ่กัดเด้นอนข่อยนอนอยู่เฮียนนี่
ค่ะ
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 มันขึ้นมาเลยสองข้างสองตัวนี่ขึ้นมาห้วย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 ว่ะ
ไปพร้อมกันบ่
เออมันไต่ขึ้นมาเป็นคู่นี่แหม
ค่ะ
ข่อยก็เลยว่าข่อยมีไฟข่อยมีหัวบ่อแบดอยู่แล้วกับไอ้ ผ้าแดงของข่อยน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ข่อยเลยปกเลย เออเอาปกลง
ค่ะก็หยุด
ไอ้พวกมีดพวกหยังไอ้วางอยู่ข้าง
ค่ะ
ค่ะ
ข่อยปกลงข่อยปกลงเขาก็อยู่
ค่ะน้าแดงก็บ่คิดสิว่าสิฆ่าสิหยังเพิ่นแม่นบ่ค่ะ
บ่ข่อยบ่ได้คิดแต่ขาเขาเด้
มีแต่เอาผ้ายันปก
คือว่าอย่ากัดกูอย่ากัดกู
ค่ะ
เออก็บอกเขาปกลงอยู่ไหม
ค่ะ
ค่ะ
เออเขาว่าห่วยจนบอกกันเห็นว่าเนี่ยข่อยกำลังสิออกไป
ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็บอกอีหลาบอกอีหลาว่ากูฝันอยู่ซั่นเนาะ
ค่ะค่ะ
ค่ะค่ะ ก็ให้
ข้อยก็บ่ฮู้เด้อว่าสิเป็นแนวใด
ค่ะ
FC ทางบ้านพิจารณาเอาเนาะ
ตีซอยกันเนาะ
ค่ะ
เออตีซอยกันมาเอาเด้อ
แต่ว่า
ค่ะ
แล้วก็บัดนี้สิเมื่อบุรีรัมย์ได้บาด
สำหรับ ค่ะ
ค่ะ
สิขับรถกลับบุรีรัมย์ซาเล้ง
สำหรับตัวเลขที่ น้าแดงตีให้นี่ก็คือ251แล้วก็บ้านเลขที่เพิ่น141นี่ล่ะ
ค่ะ
28
เนาะ
ค่ะ
251ถ้าแม่เราว่า251 แล้วก็เจ้าของเนี่ยมัก85วะ
ค่ะ อื
มัก
ม
ค่ะ
85
เออมัก 85วะแต่ว่าคันบอกขึ้นมาแล้วก็กลับบ้านไปคันนี้ก็นั่นโทรหากันได้เด้อ
ค่ะ ค่
ค่ะ
ค่ะค่ะ
ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะความฝันของนาแดงก็มีซ้ำนี่บ่ค่ะ
ครับ
ค่ะก็ขอขอบคุณนาแดงหลายๆค่ะที่มาให้ความฝันตัวเลขเนาะค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โชคดีทุกคน
ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็สิพาท่านผู้ชมนี่มาสรุปตัวเลขความฝันของน้าแดงเนาะค่ะเนาะหลังจากที่น้าแดงเพิ่นไปนอนโรงบาลเนาะค่ะเนาะไปเฝ้าคนป่วย 11 คืนค่ะท่านผู้ชมกลับมานอนบ้านค่ะมาฝันค่ะฝันเห็นตะขาบค่ะตะขาบสองตัวเกาะอยู่ผนังบ้านค่ะน้าแดงเพิ่นก็ตกใจค่ะท่านผู้ชมเอาผ้ายันไปปิดไว้แต่ว่าตะขาบสองตัวนั้นก็บ่ได้เฮ็ดหยังเนาะค่ะเนาะน้าแดงเพิ่นก็คิดว่าตะขาบนี่น่าสิมาให้โชคค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็เลยให้แนวทางตัวเลขมา 251 141 นี่บ้านเลขที่ค่ะ แล้วก็85ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขที่น้าแดงเพิ่นให้มาค่ะงวดประจำวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2567 คลิปนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอให้ท่านผู้ชม โชคโชคหมานหมานลำลำรวยรวยเฮ่งเฮ่งปังปังกับความฝันของน้าแดงกันทุกคนค่ะ สุดท้ายนี้นุชน้อยนำโชคก็ขอฝากช่อง นุชน้อยนำโชคไว้ในอ้อมอกอ้อมใจ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้นุชน้อยได้เฮ็ดคลิปดีๆได้ติดตามแนวทางความฝันแนวทางตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมอีกเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ